รู้แล้ว
อยาก
เอาแล้วขอโทษขอโทษโอ้ย
อุ้ยน้ำ
คันหน่อยมาจอดมันเดียวยาก คันหน่อยจอดหาย
น้ำทำอย่างนี้เหมือนเอาลืม
มันเดียวเดียวออกก็ได้
น้ำหันมานิด โอ้ยระวังรถค่ะ
หาคันหน่อยก่อน
ไอ้หนูเพิ่งเห็นอาม่าใส่กระโปรงว่ะ หนูเพิ่งเห็นอาม่าใส่กระโปรงอาม่าเหมือนจะไปตีเทนนิสอ่ะ ทำไมสวยจังเลยคะ
เขาสวยไปตั้งนานแล้ว บอกฟางฟางอ่ะ ฟางไป
เหรอ
มาใส่ฟ้าเลย
ระวังชน อะไร น้ำวันนี้มันเกิดทิวนะ จริงเหรอ จริงไม่เชื่อ เอ้า เจ
สวยสวยนี่ยืมมาป่ะ ยืม อายุมันพูดอะร้านเดียวกันที่สองของเรา
โอ้ย
จะถ่ายติด background เยอะนะ จะถ่ายติด background เยอะ แต่ว่าหนูเนี่ยแหละโอ้ยนึกเสื้อเรา
น่ารักอ่ะ เฮ้ยทำไมแต่งตัวดีจังเลยวันเนี้ย คุณผู้ นี่ค่ะ
มีแต่ไลน์โต๊ะเดี๋ยวไลน์หาโต๊ะให้ โอเคได้จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ปังด้วยปังอีก10 นาทีถึง
ไม่มีที่สอบ
ผมร่วงไหมเนี่ย
อยากให้น้องเอดูแลพาไปนั่งที่เก้าอี้
ให้ลอง
ได้พี่ลูกจะด่าแล้วหรอ พี่ลูกจะทำร้ายจิตใจน้ำได้ขนาดนั้น
โบสาม
ไม่ค่อยออก แน่น
เดี๋ยวสาม
ลูกคนสัมภาษณ์เลยใช่พี่น้ำจองไว้ให้แล้ว
เอพาไป
งานแล้วรอครับ
ว่าถ่าย
ต้องพูดซ้ำหลายรอบเพราะว่ากลัวหน้าจอไม่ได้ยินนะ
ควรเลยเดี๋ยวเรื่องมา เลย เบอร์อะไรคะ
ทุกท่านที่เข้ารับรางวัลนะครับ หรือว่าผู้ติดตามที่ได้ยินแล้วนะครับ
น้ำมาแล้ว ไอเอ็มอะ
ขอความกรุณาแจ้งต่อเลยนะฮะเรียนเชิญ
พี่ปวดฉี่มากพี่ไปนั่งรอนานมาก
ท่านนะครับเข้าสู่ ห้องด้านในเลยนะฮะ นั่งประจำจุดตามหมายเลขที่ท่านทราบไว้นะครับแปะที่หน้าอกของท่านเพราะว่าวันนี้มีหลายรางวัลมากที่จะมีการประกาศรางวัลกันนะครับแม่ดีเด่นลูกตัวอย่างแม่พิมพ์ต้นแบบสตรีต้นแบบแล้วก็เยาวชนต้นแบบด้วยนะครับเกือบ400ท่านเลยเยอะมาก เดี๋ยวจะ ได้เริ่มในการประกาศรายชื่อกันนะครับ
ฮะพี่คู่กลับไปหาไอ้นี่มาให้อยู่
เราน่าจะต้องประมาณครึ่งเดียวเองนะ
พี่สกอตเทปอะค่ะ
ท่านใดที่ได้รับ ได้ฟังประกาศผลแล้วนะครับเรียนเชิญด้านในได้เลยครับ
อันนั้นมันยังอยู่ อันนี้
ต้องของเอมด้วย
เดี๋ยวให้
เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติด้านนอกครับที่ได้รับรางวัลนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ เข้านั่งประจำที่ของท่านได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมจะขออนุญาต เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับหม่อมราชวงศ์จิตรานนท์กิติยากรซึ่งตอนนี้ท่านนั่งรอพวกเราอยู่แล้วนะฮะในห้องรับรองนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านพร้อมก่อนนะครับท่านพร้อมได้เรียนเชิญท่านประธาน ที่นั่งรอเราทุกคนอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะเข้าสู่ห้องประชุมนะครับจะได้เริ่มในการมอบรางวัลนะครับ
เป็นภาพที่ไม่อยู่ด้วยกัน
ไม่แต่ข้างหลัง
บางคนเนี่ยโอ้โห นี่ก็พอโอเคนะแล้วก็ติดต่อไปเนี่ย
อ๋อเราไม่ออกแล้ว
นี่ก็ติดอันนี้ลงไปเลย อยู่แล้ว
ที่เขาเป็นเงาคุณหน่องอะ คุณหน่องอยู่ไหนมันเมื่อกี้มันเดินมาหาเราแล้วมันบอก